ครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านดาวนำโชคกับทีมงานอาจารย์ต่ายหมอดูตาทิพย์นะครับ วันนี้ผมอาจารย์เชนก็จะมาบอกเคล็ดลับของ คนที่คิดจะเปิดเปิดธนาคารเปิดบัญชีบางคนอาจจะยังไม่รู้ เดี๋ยวจะมีการ แนะนำบัญชีสำหรับราศีของท่านที่ควรจะเปิดธนาคารอะไรและดีกับท่าน และอาจจะแถมเรื่องการเคล็ดลับการออกรถเล็กๆน้อยๆครับสำหรับท่านที่เคยออกรถแล้วแต่ไม่รู้วิธีการแต่จะมา ผมจะมาแนะนำครับว่าราศีอะไรควรจะเปิด ธนาคารอะไรของของอะไรจะทำให้การเงินดี การเงินคล่องตัว การเงินไหลเข้า ไหลออกน้อยลง และมีเงินเก็บขึ้นเป็นปึกแผ่นนะครับผม อ้าวงั้นเรามาเริ่มที่ลัคนาราศีเมษก่อนนะครับ คนที่เกิดลัคนาราศีเมษหรือคนราศีเมษนะครับ ควรจะเปิดบัญชี ของแบงก์กรุงเทพนะครับ ควรจะเปิดแบงก์กรุงเทพ ควรจะมีแบงก์กรุงเทพ เปิดแบงก์กรุงเทพไว้หนึ่ง หนึ่งแบงก์นะครับ ก็คือ ขั้นแรกก็เปิดก็คือจะต้องมีเงินจะไม่ลงท้ายด้วยเลขศูนย์นะครับ คนราศีเมษนะครับ คนราศีเมษ คนลัคนาราศีเมษ ให้เปิดธนาคารแบงก์กรุงเทพ ให้เปิดแบงก์กรุงเทพ แล้วก็ให้ลงท้ายด้วยหนึ่งร้อย หนึ่งร้อย หนึ่งร้อย สิบแปดบาท หนึ่งร้อยสิบแปดบาท หนึ่ง เช่น หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบแปด บาท หรือจะข้างหน้าเท่าไหร่ก็ได้ครับ ก็ให้ลงท้ายด้วย หนึ่งร้อยสิบแปด บาท คือจะไม่ลงท้ายด้วยศูนย์เลย คนราศีเมษนะครับ แล้วก็อีกแบงค์หนึ่งคือจะมีสองแบงค์ครับ คน คนหนึ่งควรจะมีธนาคารคนละสองแบงค์จะดีครับ คือแบงค์นี้หมด อีกแบงค์หนึ่งก็ยังมีอยู่ คือไม่ควรมีแบงค์เดียวทั้งหมดมันจะหมดเลยนะครับ คนราศีเมษหนึ่งให้มีธนาคารกรุงเทพลงท้ายด้วย หนึ่งร้อยสิบแปด บาท แต่เปิดบัญชีครั้งแรกเท่าไหร่ขอให้ตัวเลขที่ขึ้นอัพอัพครั้งแรกที่มันขึ้นในบัญชีที่เปิดให้เป็นหนึ่งร้อยสิบแปด บาท คือคุณจะฝาก หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบแปด บาท สองพันหนึ่งร้อยสิบแปด บาทก็ได้ ขอให้เปิดที่แบงก์กรุงเทพนะครับ และอีกหนึ่งธนาคารของคนราศีเมษที่ควรจะมีไว้ คือธนาคาร กรุงศรีอยุธยานะครับ กรุงศรีอยุธยาควรจะเปิดติดไว้นะครับ ของคนของคนราศีเมษ ถ้าถ้าเปิดทิ้งไว้ แล้วจังหวะนี้ถ้าเหมาะ ถ้าจังหวะนี้เป็นไปได้ให้รีบไปเปิดนะครับ เพราะว่าคนราศีเมษตอนนี้จะมีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ จะทำธุรกิจกิจการตอนนี้มีเกณฑ์ประสบความสำเร็จ เราควรจะเปิดบัญชี มีบัญชี ถ้าเกิดมีแบงก์อื่นก็เก็บไว้ก่อนได้ แต่แบงก์ที่เหมาะกับดวงของคุณราศีเมษหรือลัคนาราศีเมษก็จะมีแบงก์กรุงเทพ กับแบงก์กรุงกรุงศรีอยุธยานะครับ ถ้าเป็นไปได้ก็คือใกล้มหาลัย ของของคุณราศีเมษเป็นดูง่ายๆคือใกล้มหาลัย แหล่งที่คุณจะเปิดบัญชีคือธนาคารต้องใกล้มหาลัย มหาลัยที่มีชื่อเสียงได้ดี เช่นมอธรรมศาสตร์ เช่นมอจุฬามอ มเกษตรศาสตร์ แต่มธรรมศาสตร์จะดีที่สุดของคนราศีเมษนะครับมธรรมศาสตร์จะดีที่สุดของคนราศีเมษห้างก็เป็นห้างห้างใหญ่ๆเช่นฟิวเจอร์อย่างเงี้ย ฟิวเจอร์ ฟิวเจอร์คือห้างเราก็เปิดที่ห้างครับสมมุติถ้าเปิดที่ห้างก็ต้องเปิดไปห้างห้างที่แบงก์กรุงเทพควรจะเปิด ในห้างถ้าเป็นไม่ได้ฟิวเจอร์หรือห้างที่มันรวมรวมกันเป็นใหญ่ๆอย่างเช่นมาบุญครองเงี้ยมาบุญครองมาบุญครองเชื่อมถึง มาบุญครองเชื่อมถึง ไอ้สยามพารากอนเงี้ยเราก็เปิดที่นั่นเลยของคนราศีเมษนะครับเปิดก็คือจะเปิดของแบงก์กรุงเทพแล้วก็แบงก์ของแบงก์กรุงศรีอยุธยาก็จะเป็นใกล้มหาลัย ใกล้มหาลัยมีชื่อเสียงดีมาเปิดส่วนส่วนเลขลงท้ายคือเหมือนกันได้หนึ่งร้อยสิบแปดบาทและแบงก์กรุงแบงก์กรุงศรีอยุธยาแล้วก็หนึ่งร้อยสิบแปดบาทคนละสีเมษนะครับ แต่เงินนำหน้าตัวเองเท่าไหร่ก็แล้วจะเปิดคนละวันก็ได้แนะนำถ้าเปิดวันเดียวได้ถ้าเปิดวันเดียวกันให้เปิดแบงก์กรุงเทพก่อน คนละสีเมษถ้าเปิดเปิดบัญชีนะครับ ถ้าเป็นไปได้เปิดวันเดียวถ้าเป็นวันเดียวกันให้เปิดกรุงเทพก่อนแล้วค่อยไปเปิดกรุงศรีภายในวันเดียวอย่าเปิดกรุงศรีก่อน เพราะมันจะทำให้ดาวการเงินของคุณจะมีค่อยๆพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆ อย่าลืมครับลัคนาราศีเมษไปลงท้ายด้วยจดถ้าเป็นไปได้ก็จดนะครับลงท้ายด้วยหนึ่งร้อยสิบแปดบาท เปิดที่แบงก์กรุงเทพในห้างห้างใหญ่ยิ่งดีครับ ถ้าเป็นห้างฟิวเจอร์มันก็คือจะเป็นห้างหลายๆห้างรวมกันเนี้ยห้างใหญ่ๆของคุณจะดีทำให้การเงินของคุณปึกแผ่นแล้วได้ไม่ได้อย่างต่อเนื่องไม่ขาดตอนอ่าต่อไปลัคนาราศีพฤษภนะครับ <coughs> คนราศีพฤษภให้ฝากแบงก์ ให้แบงก์กรุงแบงก์กสิกรไทย แบงก์กสิกรไทยของคนราศีมิถุนให้ฝากแบงก์กสิกรไทยนะครับ แล้วก็ ธนาคารไทยพาณิชย์ ไทย โอเคพฤษภเนาะอ่าคนราศีพฤษภคนคนลัคนาคนราศีพฤษภให้เปิด คนราศีพฤษภนะครับต่อจากราศีเมษคนราศีพฤษภให้เปิดแบงก์กสิกรไทย เปิดแบงก์กสิกรไทยลงท้ายด้วยหนึ่งร้อยยี่สิบสองบาทก็คือคุณจะเปิด หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบสอง บาทก็ได้หรือว่าจะเปิด ห้า ห้าพันหนึ่งร้อยยี่สิบสอง บาทให้ลงท้ายด้วยหนึ่งร้อยยี่สิบสอง บาท ตัวเลขบัญชีแรกแถวแรกของบัญชีคุณให้เปิดลงท้ายด้วยหนึ่งร้อยยี่สิบสอง บาทนะครับและอีกแบงค์ที่คนลัคนาราศีพฤษภควรจะเปิดก็คือธนาคารไทยพาณิชย์ครับผมมีสองแบงค์นี้นะครับไทยพาณิชย์ถ้าเป็นไปได้ให้เป็น ให้เป็นแบงค์ที่เป็นสาขาเก่าครับมันจะเป็นสาขาเก่าอย่าไปสามไม่ควรเปิดในห้างไทยพาณิชย์ควรจะเปิด เปิดสาขาย่อยครับสาขาที่ย่อยในห้างไม่ควรเปิด แต่ถ้าเกิดกสิกรไทยเปิดเปิดถ้าคนพฤษภเปิดกสิกรในห้างได้แต่แบงก์กรุงแบงก์แบงก์ไทยพาณิชย์ควรจะเปิดข้างนอกไม่ควรเปิดในห้าง ลงท้ายหนึ่งร้อยยี่สิบสองบาทเหมือนกันคนลัคนาราศีพฤษภครับต่อไปลัคนาราศีมิถุนลัคนาราศีมิถุนให้ฝากแบงก์กรุงไทย ให้ฝากแบงก์กรุงไทย ให้ฝากแบงก์กรุงไทยแล้วก็แบงก์ทิสโก้ ธนาคารทิสโก้ธนาคารทิสโก้ครับ T I S C O ครับทิสโก้ที่เป็นสีน้ำเงินนะครับฝากทิสโก้ ก็คือสองอันนี้จะลงท้ายด้วยสองร้อย สองร้อยยี่สิบสองบาทสองร้อยยี่สิบสองบาทไปถึงคุณจะเปิด หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบสอง สองร้อยยี่สิบสอง บาทหรือกี่พันก็แล้วแต่ขอให้ลงท้ายด้วยสองร้อยยี่สิบสองบาทของคนราศี ของคนราศีมิถุนนะครับแบงก์กรุงไทย แบงก์กรุงไทยเปิดที่ไหนก็ได้สาขาไหนก็ได้และอีกแบงก์นึงคือแบงก์ แบงก์ทิสโก้ อ่าแบงก์ทิสโก้อย่าลืมเลขลงท้ายคือสองร้อยยี่สิบสองบาทจะเปิด หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบสอง บาทก็ได้ครับกี่พันก็ได้แต่ให้ลงท้ายด้วยสองร้อยยี่สิบสองมันจะทำให้การเงินคุณไหลไหลเข้ามาต่อเนื่อง แล้วเวลาออกจะไม่ออกเป็นก้อน จะออกแบบมีเหตุผลจะไม่มีรายจ่ายจรหมายถึงว่ามีรายจ่ายประจำกับรายรายจ่ายจรหมายถึงเรื่องมันไม่ควรเสียมันก็จะออกเนี้ยเราถ้าเกิดแบงค์ที่มันถูกธนาคารถึงมีสองแบงค์เนี้ย มันก็จะออกแทบจะไม่มีรายจ่ายจรเลยหมายถึงว่ารายจ่ายประจำนะฮะอ่าต่อไปลัคนาราศีกรกฎ กรกฎนี่คือจะเป็น ซี ไอ เอ็ม บี แบงค์ ซี ไอ เอ็ม บี ซี ไอ เอ็ม บี ก็คืออันนี้ลงท้ายด้วย หนึ่งร้อยสามสิบสาม บาทหนึ่งร้อยสามสิบสาม บาทลงท้ายด้วยหนึ่งร้อยสามสิบสาม บาท เลขลงท้ายของบัญชีนะครับ คุณจะ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบสาม บาทก็ได้แล้วแต่คุณนะครับคือแบงค์ ซี ไอ เอ็ม บี แบงค์ ซี ไอ เอ็ม บี ของคนลัคนาราศี กรกฎนะครับและอีกแบงค์หนึ่งก็คือ แบงค์ แบงค์กรุงศรีครับแบงค์กรุงศรีแบงค์กรุงศรีอยุธยาแบงค์กรุงศรีอยุธยานะครับก็คือจะมีสองแบงค์ ซี ไอ เอ็ม บี กับกรุงศรีอยุธยาลงท้ายด้วย ลงท้ายด้วย ลงท้ายด้วยหนึ่ง หนึ่งร้อยสามสิบสาม บาท ลงท้ายด้วยหนึ่งร้อยสามสิบสาม บาท ไปเปิดวันไหนก็ได้ครับไปเปิดสองแบงค์นี้ครับถ้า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 เปิดวันเดียวกันถ้าเปิดวันเดียวกันให้เปิดของ ซี ไอ เอ็ม บี ก่อนแล้วก็ไปกรุงศรีอยุธยานะครับคนราศีกรกฎ เอาต่อไปคนลัคนาราศีสิงห์นะครับลัคนาราศีสิงห์ให้เปิดแบงก์กสิกร แบงก์กสิกรไทยแบงก์กสิกรไทยกับแบงก์ออมสิน อ่าแบงก์ออมสินอันนี้ลงท้ายด้วยสองร้อยยี่สิบสองบาท สองร้อยยี่สิบสองบาทลงท้ายนะครับจะขึ้นด้วยพันหรือกี่พันก็ได้ขอให้ลงท้ายด้วยสองสองเราจะไม่เลขศูนย์เลยคือบัญชีเปิดครั้งแรกยังไม่มีเลขศูนย์เลยก็คือจะมีแบงก์ของกสิกรไทยกับแบงก์ออมสินของของคนลัคนาราศีสิงห์นะครับให้เปิดสองแบงก์นี้ถ้าจะเปิดวันเดียวกันถ้าเกิด ลางานได้หรือมีโอกาสสะดวก มีไหนไหนก็เสียเวลามาแล้วลางานมาแล้วก็ไม่รู้จะ มันมาแล้วอยากเปิดวันเดียวสองบัญชีเลยให้เปิด ให้เปิดกสิกรก่อนและให้เปิดออมสินที่หลังให้เปิดกสิกรก่อนกสิกรก่อนแล้วเปิดออมสินที่หลังนะครับผมเอาต่อไปลัคนาราศีกันนะครับอันนี้ ลัคนาราศีกันนี่ก็จะให้เปิดของแบงก์กรุงเทพครับ แบงก์กรุงเทพก็คือลงท้ายด้วยหนึ่งร้อยสามสิบสามบาท เลขลงท้ายด้วยหนึ่งร้อยสามสิบสามบาทของคนลัคนาราศีกันนะครับ แล้วก็คือ อันนี้มันจะมีนัยยะอยู่ก็คือ ให้เปิด ให้เปิดที่กรุงไทยด้วย ราศีกันให้เปิดกรุงไทย กรุงไทยกับกรุงเทพแต่กรุงเทพเนี่ยขอเป็นห้างห้างเจริญนิดหนึ่งห้างเจริญอย่างเช่นสยามพารากอน สยามพารากอนหรือว่าแถวสีลมครับ ถ้าเกิดว่าคนคนบ่นอ้าวอยู่รังสิตรังสิตก็ต้องเป็นฟิวเจอร์แต่ถ้าเป็นไม่ได้ให้เข้าสีลมพยายามเข้าในเมืองสุดเจริญสุดนะครับ อย่างเช่นสีลมเงี้ยเช่นสยามพารากอนเงี้ยตรง บางบุญครองเงี้ยของคุณต้องเปิดถ้าเปิดแบงก์ของ กรุงเทพก็คือต้องเปิดที่ที่ห้างห้างหรูๆหน่อยครับอย่างเช่นสยามพารากอนแถวสีลม แบงก์กรุงเทพสีลมใหญ่เลยก็ได้ ก็คือแล้วแล้วแต่คุณนะครับแล้วก็มีกรุงไทยกรุงไทยที่ไหนก็ได้อันนี้ลงท้ายด้วยหนึ่งร้อยสามสิบสามบาท ไม่ว่า หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบสาม บาทหรือว่ากี่พันก็ได้ลงท้ายหนึ่งร้อยสามถ้าวันนั้นลางานมาแล้วหรือสะดวกวันนั้นวันเดียวที่จะเปิดที่จะเปิด มาแล้วเสียเวลางานแล้วต้องเปิดวันเดียวก็คือต้องเปิดธนาคารกรุงเทพก่อนแล้วค่อยเปิดกรุงไทยที่หลังตามมานะครับต่อไปลัคนาราศีตุล ลัคนาราศีตุลให้เปิดออมสิน เปิดธนาคารออมสินกับธนาคารกสิกรไทยธนาคารออมสินกับกสิกรไทยอันนี้ลงท้ายด้วยสองร้อยยี่สิบสองบาท อันนี้ลงท้ายด้วยสองร้อยยี่สิบสองบาทก็คือเปิดบัญชีครั้งแรกให้ลงลงท้ายด้วยสองร้อยยี่สิบสองบาทถ้าวันนั้นมาวันเดียวแล้วจะต้องเปิดวันเดียวพร้อมกันสองแบงก์ ก็ให้เปิดที่แบงก์ออมสินก่อน เปิดที่เปิดที่แบงก์ออมสินก่อนแล้วก็ไปกสิกรที่หลัง อ่าอย่าลืมลงท้ายด้วยสองร้อยยี่สิบสองบาทนะครับเปิดบัญชีครั้งแรก อ่าต่อไปลัคนาราศีพิจิก ธนาคารกรุงศรีอยุธยาครับธนาคารกรุงศรีอยุธยา อันนี้เป็นธนาคารกรุงศรีอยุธยาแล้วก็ธนาคารกรุงไทยของของคนลัคนาราศีพิจิกนะครับอันนี้ลงท้ายด้วยสามร้อยสามสิบสามบาท สามร้อยสามสิบสามบาทลงท้ายนะครับของคนลัคนาราศีพิจิกก็คือธนาคารกรุงศรีอยุธยาแล้วก็ธนาคารกรุงไทย ก็คือถ้าเปิดวันเดียวกันแล้วมาเสียเวลาเปิดพร้อมกันก็คือต้องเป็นขอเป็นกรุงไทยไอ้ขอเป็นกรุงศรีอยุธยาก่อนแล้วไปกรุงไทยอันนี้จะคือคล้ายกันครับคนลัคนาลัคนาราศีพิจิกกรุงไทยกับกรุงศรีอยุธยาคล้ายกันมาก คือไปเปิดนี่จะทำให้ดาวการเงินดีต่อไปลัคนาราศีธนูนะฮะ ธนูนี่ก็ไทยพาณิชย์ ไทยพาณิชย์เปิดที่ไทยพาณิชย์แล้วก็ ซี ไอ เอ็ม บี ครับไทยพาณิชย์ที่ธนาคารไทยพาณิชย์กับ ซี ไอ เอ็ม บี อันนี้ก็คือต้องหนึ่งร้อยสามสิบสามบาท ลงท้ายนะครับเลขบัญชีแรกที่เปิดในบัญชีเลขที่มันเปิดแถวแรกของบัญชีให้ได้ลงท้ายหนึ่งร้อยสามสิบบาท หนึ่งพัน หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบสาม บาทหรือ สองพันหนึ่งร้อยสามสิบสาม บาทก็ได้ เปิดก็คือเป็นธนาคารไทยพาณิชย์ก่อน ไทยพาณิชย์ก่อนและ ซี ไอ เอ็ม บี ที่หลังอ่าต่อไปลัคนาราศีมังกรนะครับคนลัคนาราศีมังกร ก็คือให้ฝากแบงค์ทิสโก้ทิสโก้ทิสโก้ที่มันไว้เล่นหุ้นได้ที่มีอ่าที่มีรหัสค่อนข้างเยอะหน่อยครับทิสโก้ที่เป็นสีน้ำเงินนะฮะห้างค่อนข้างมีน้อย ทิสโก้ ทิสโก้แล้วก็ ธนาคารออมสิน ของคนราศีมังกรให้ฝากธนาคารทิสโก้กับธนาคารออมสินสองอันนี้ อันนี้ลงท้ายด้วยสามร้อยสามสิบสามบาท ลงท้ายด้วยสามร้อยสามสิบสามบาท จะเปิดบัญชีที่ หนึ่งพันสามร้อยสาม บาท สองพันสามร้อยสาม บาท อย่าลงท้ายด้วยศูนย์นะครับ คือเปิดวันไหนก็ได้ ถ้าเปิดพร้อมกันไม่มีเวลาก็ทิสโก้ก่อน ทิสโก้ก่อน อ่า เปิดที่ทิสโก้ก่อน เปิดที่ทิสโก้ก่อน แล้วก็อีกอันหนึ่งค่อยค่อย ซี ไอ เอ็ม บี ซี ไอ เอ็ม บี ที่หลัง ซี ไอ เอ็ม บี ต่อมาครับ สามร้อยยี่สิบสาม บาท แล้วต่อไปลัคนาราศีกุม คนลัคนาราศีกุมก็ธนาคารกรุงศรีอยุธยา กรุงศรี กรุงศรีอยุธยา แล้วก็กรุงศรีอยุธยา แล้วก็กรุงเทพครับ แบงก์กรุงเทพนะครับ แบงก์กรุงเทพ กรุงศรีอยุธยา แบงก์กรุงเทพเนี่ยแนะนำให้เป็นในห้างเหมือนกันของคนลัคนาราศีมีนนะครับ ให้แนะนำให้เป็นในห้าง ฝากให้ไปเปิดบัญชีในห้าง ถ้าเปิดวันเดียวกันก็คือให้เปิด ให้เปิดไอ้นี่ก่อน ให้ ให้เปิดธนาคารกรุงเทพก่อนครับ เปิดธนาคารกรุงเทพก่อน อย่าลืมนะครับ ลงท้ายด้วยอันนี้ สองร้อยยี่สิบสอง บาท สองร้อยยี่สิบสอง บาทลงท้ายนะครับ ก็ ก็จะมีเคล็ดเล็กๆน้อยๆที่จะฝากกันอีกก็คือ คนที่ออกรถ คนที่ออกรถมาใหม่ คนที่เข้าบ้านใหม่บางทียังไม่ค่อยรู้เคล็ด เคล็ดอันนี้คือที่จริงมันก็บอกต่อกันได้ มันก็น่าจะเป็นเรื่องของบุญกุศลนะ อย่างเช่นคุณออกรถมาเงี้ย มีคนดูฤกษ์ให้คุณเงี้ย คุณออกจากรถมาคุณก็คำนวณให้ดีเลย คุณจะไปไหนก่อนเข้าบ้าน คุณต้องเตรียม เอ ที เอ็ม อะ ขับผ่านแบงค์ที่ใกล้บ้านที่สุดอะ กดเงิน กดเงินเท่าไหร่ก็ได้กี่พันก็ได้กี่หมื่นก็ได้ คือกดแล้วแต่คุณอะ คุณจะใช้อะไรคุณก็กดไป ขับรถไปกดเงินแล้วเข้าบ้านไม่แวะเลย ไม่แวะเลย ไปอยู่ที่บ้านสัก สองสาม ชั่วโมงจะซื้อค่อยออกมาซื้อ อย่ากดเงินแล้วแวะ คือเหมือนเอาแค่ง่ายๆว่าขับรถมาเอาเงินแล้วกลับบ้าน ขับรถมาเอาเงินแล้วกลับบ้าน แล้วก็คนคือเลิกเข้าบ้านใหม่อย่างเงี้ย สมมติวันนี้จะเข้าบ้านใหม่ขนของเข้าสิ่งแรกคือไปธนาคารแล้วกดเงินแล้วเข้าบ้านไม่แวะเลย นั่นคือเคล็ดแล้วเอาเงินวางวางข้างประตูเข้า คือหาโต๊ะวางอะไรเงี้ยเป็นมงคลนะครับเขาเรียกเอาเคล็ด ขึ้นบ้านใหม่ ไอ้เข้าบ้านใหม่ไม่ใช่ขึ้นใหม่ เข้าบ้านใหม่ย้ายของมาแลก ขั้นแรกควรจะไปกดเงินแล้วเข้าบ้านเลย กดเงินที่ธนาที่ เอ ที เอ็ม แล้วเข้าบ้านเลย ถ้าเป็นไปได้ไปเบิกที่ธนาคารเหมือนเอาพลังงานที่ธนาคารเข้าบ้านนะครับ ถ้าซื้อรถก็เช่นเดียวกันไปเบิกเงินที่ธนาคารแล้วไม่แวะเลยไม่ซื้อของเลย จะซื้ออีกสองชั่วโมงค่อยออกจากบ้าน ทิ้งให้เงินพลังงานของเงินให้มันทับซึมซับกับคนในบ้านให้มันดีซะก่อนนะครับ ถ้า ถ้าท่านทำอย่างนี้แล้วคือมันการเสริมเคล็ดง่ายๆครับ มันการเสริมเคล็ดมงคลง่ายๆ และธนาคารถ้าเกิดท่านเป็นไม่ได้ก็ไปเปิดแล้วก็คือ ถ้าเป็นไม่ได้ก็คือ ที่เปิดสองแบงก์อะที่เปิดสองแบงก์มันจะมีนัยยะนิดนึงก็คือ ท่านไปคิดเองแล้วกันว่าท่านจะเอาแบงก์ไหนคือไม่ไม่ถอนเลยอะ ไม่ถอนเลย มีแบงก์หนึ่งไว้ไว้เบิกไว้ถอน อีกแบงก์นึงเก็บ อันนี้อยู่ที่ท่าน เพราะสองแบงก์นี้ก็ดีหมด แต่มันจะมีแบงก์ดีแล้วเดี๋ยวก็ เทวดาฟ้าดีเทวดาที่คุ้มครองนั่นก็จะเป็นคนช่วยเหลือเอาแบงค์นี้สิเก็บไว้ เอาแบงค์นี้สิไว้เบิกไว้ถอนคือเราให้ทำสองแบงค์นี่คือส่วนใหญ่ทุกคนจะมีมีมีหลายบัญชีก็จริงแต่ส่วนใหญ่ไม่มีแบงค์ที่เก็บนิ่งอ่ะเราต้องมีแบงค์หนึ่งแบงค์หนึ่งไว้ใช้แบงค์หนึ่งไว้เก็บก็คือเป็นไปได้ก็ เอาไว้แบงค์เดียวแต่คุณไปเรื่อยเพราะว่าผมจะให้ราศีละสองแบงค์ไว้แล้ว เราก็ทำอย่างนี้นะครับถ้าเป็นไปได้ก็คือก่อนปีใหม่นี้ควรจะไปเปิดนะครับถ้าท่านมีอยู่แล้วก็คือไปแต่งบัญชีใหม่ได้แต่งบัญชีด้วยตัวเลขอย่างที่ผมบอกไปเมื่อกี้ครับที่บอกไปลงท้ายไม่มีเลขศูนย์เลย คือแต่งบัญชีใหม่เลยถ้าเป็นไปได้ก็เปลี่ยนบัญชีใหม่ถ้ามีบัญชีอยู่แล้วแนะนำก็ไปเปลี่ยนบัญชีใหม่ได้หมายถึงว่าขอไปเปลี่ยนบัญชี หรือว่าชำระบัญชีมันเต็มแล้วขอบัญชีเล่มใหม่ก็ได้เราก็ไปแต่งบัญชีฝากบัญชีใหม่ฝากบัญชีแถวใหม่ แต่งเป็นแต่งเป็นเลขที่อย่างผมบอกเช่นคนราศีเมษลงท้ายด้วยเท่าไหร่เงี้ยไม่ให้ลงท้ายด้วยศูนย์นะครับอันนี้จะทำให้ท่านเกิดมงคล และโดยเฉพาะสี่ราศีที่ที่บอกไปแล้วคือจะมีลัคนากรกฎ มีกรกฎมีตุลมีธนูมีมังกรสี่ราศีเนี่ย ควรจะทำอย่างยิ่งเลยเพราะว่าดาวที่จะเป็น ลงตัวแบบนี้ได้นะครับก็คือต้องรอเวลาอีกสามสิบปี และแปดสิบสี่ปีจะมีดาวมฤตยูที่โคจรอย่างนี้คือเอาง่ายๆอีกแปดสิบสี่ปีจะมีดาวลักษณะแบบนี้ให้คุณเห็นอีก ใครที่ทำจังหวะนี้ได้คือจะเป็นมงคลยิ่งนักเลยคือเราต้องรู้จังหวะให้ดีเนี่ยแปดสิบสี่ปีก็คือลูกเราเผลอมันจะแก่แล้วมันจะถึงได้เห็นดาวแบบนี้อีกทีจะเกิดโรคระบาดแบบนี้อีกทีมันจะล้างธุรกิจอีกทีนึงจะล้างรูปแบบการเป็นอยู่จะล้างรูปแบบการใช้ชีวิตการการใช้ชีวิตของมนุษย์การกินอยู่ของมนุษย์การดำรงชีวิตของมนุษย์จะเปลี่ยนไปแปดสิบสี่ปีคือเนี่ย เราคือเป็นคนยุคที่อยู่ในยุคการเปลี่ยนแปลงเนี่ยเราต้องสี่ราศีเนี่ยต้องไม่ต้องต้องพัฒนาครับต้องกล้าที่จะก้าวกล้าที่จะทำกล้าที่จะเดินคือกรกฎตุล มังกร ธนูสี่ราศีนี้แต่ราศีอื่นก็อย่าน้อยใจเพราะราศีอื่นเราไม่รู้วันเดือนปีเกิดท่านท่านก็อาจจะรวยก็ได้เพราะบุญเนี่ยเราไม่รู้เพราะแต่ละคนเกิดราศีอื่นจริงไม่ใช่สี่ราศีที่ว่าแต่คนสี่ราศีถ้าดันทำบุญมาเรื่องการเงินไว้เยอะคุณก็จะรวยในสี่ราศีนี้ครับ งั้นก็ผมก็ขอจบ อ่าก็คือ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ก็ให้กับทีมงาน อาจารย์ต่ายหมอดูตาทิพย์ด้วยนะครับ อ่าถ้าท่านมีปัญหาทุกข์ใจชีวิตจะมีปัญหาโทรปรึกษาได้ที่เบอร์นี้นะครับ ศูนย์ แปด สอง เก้า สอง สาม เก้า สอง หก เก้า ศูนย์ แปด สอง เก้า สอง สาม เก้า สอง หก เก้า ศูนย์ แปด สอง เก้า สอง สาม เก้า สอง หก เก้า ครับในทีมงานก็มีหมอดูหลากหลายมีวัตถุมงคล ท่านอย่าลืมไปดูคลิปต่างๆนะครับ มีย้อนหลังสำหรับท่านที่ชอบเสี่ยงโชค หรือชอบบูชาวัตถุมงคลในคลิปต่างๆของอาจารย์หมอต่าย อาจารย์ต่ายหมอดูตาทิพย์ จะมีวัตถุมงคลมากมายที่ผ่านการปลุกเสกมาแล้ว และมีเลขสำหรับพวกที่เสี่ยงโชค มีเลข วี ไอ พี อีก ถ้าท่านสนใจก็โทรมาติดต่อได้ที่ทีมงานนะครับผม โอเค วันนี้ผมก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ก่อน ขอให้ท่านทุกทีอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์นะครับผม โอเคครับผม กดกระดิ่งด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากครับ